สวัสดีนักเรียนต่อไปเป็นการ อัดคลิปวิดีโอ ทบทวนสถิติตอนที่แปดนะต่อจากคราวที่แล้ว ใครได้จำได้ว่าจะเป็นตอนที่เจ็ดเนาะ ก็เอาโจทย์ โอเน็ต มาให้นักเรียนทำ ต่อนะอันนี้ก็เป็นข้อที่สิบหก ข้อที่สิบหก กูก็ได้ถ่าย ให้ในจดโจทย์ไปแล้วนี่ก็แสดงที่ทำ แผนภาพต้นใบ ดังรูปเนาะ แผนภาพต้นใบดังรูป บอกว่าข้อมูลจำนวนหนังสืออ่านเล่มเรื่องยี่สิบสี่คน enter ยี่สิบสี่ นะก็ จำนวนที่อ่านก็เจ็ด เจ็ด เจ็ด แปด เก้าเนี่ยเรียงเรียบร้อยแล้ว นับจำนวนคนก็จะเป็นยี่สิบสี่ ข้อใดถูกต้อง อันนี้เป็นโอเน็ตปีสองพันห้าร้อยหกสิบสอง ถูกต้องก็คือข้อสอง ฐานนิยมของข้อมูลคือสามสิบเอ็ดถามว่าฐานนิยมคือคะแนนที่ซ้ำกัน มากที่สุดก็มีสามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ด สามสิบเอ็ดมีอยู่สี่ใช่ไหม แสดงว่า จำนวนหนังสือ ที่นักเรียนอ่านมากสุดก็คือสามสิบเอ็ดเล่ม มีคนอ่านถึงสี่คนเพราะนั้นถ้าเฉลยก็จะเป็นอย่างนี้ แต่เพราะต้นใบจะได้ทราบว่าสามเอ็ด สามเอ็ด มีอยู่สี่คน สี่คนที่อ่านหนังสือได้ถึง สามสิบเอ็ดเล่ม นั้นความถี่มากสุด ฐานนิยมก็คือสามสิบเอ็ด ก็ตอบไปเลย แค่นี้เองง่ายๆ ข้อสิบหกก็ไม่มีอะไรมาก ต่อไป ต่อไปก็ดูข้อสิบเจ็ด ข้อสิบเจ็ดนะ โจทย์บอกว่าวิศวกร ต้องการตรวจสอบการทำงานของเครื่องตัดเหล็กเครื่องหนึ่ง ตรวจสอบการทำงานเครื่องตัดเหล็กเครื่องหนึ่ง โดยให้เครื่องตัดเหล็กเป็นท่อนท่อนละห้าสิบเซนติเมตร จำนวนห้าสิบท่อน ท่อนละห้าสิบเซนห้าสิบท่อนเนาะ เพราะว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยของเหล็กที่ตัดได้ยาวท่อนละห้าสิบเซนพอดี ตัดไปแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนเหล็กนะ นะห้าสิบเซนพอดีแล้วก็ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหล็กที่ตัดได้ ตัดสั้นไปท่อนละ ศูนย์จุดห้า เซนติเมตร สั้นไป แต่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนเหล็กที่ตัดได้ยาวไปท่อนละ ศูนย์จุดห้า เซนติเมตร ถามว่าค่าเฉลี่ยเลขคณิตของความยาวเหล็ก ห้าสิบท่อนนี้เป็นกี่เซนโอเน็ตปีสองพันห้าร้อยหกสิบสอง คำตอบคือข้อที่สี่ ห้าสิบจุดศูนย์ห้า เซนติเมตรเขาตอบไปให้เสร็จเลย อ้าวนี่วิธีการทำทำอย่างไร ก็ต้องเอา ข้อความที่เขาให้มานำมาคิดเนาะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ยาวเท่าไหร่อะไรเท่าไหร่ยาวเท่าไหร่แล้วมารวมกันทีหลัง ดูเฉลยเนาะ อืม วิธีคิด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ท่อนละห้าสิบเซนติเมตรใช่ไหมก็ห้าสิบ คูณห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของจำนวนเหล็กก็คือ ห้าสิบส่วนร้อยเหล็กทั้งหมดมีห้าสิบท่อน ก็ห้าสิบส่วนร้อยคูณห้าสิบ ก็ได้ยี่สิบห้าท่อนยี่สิบห้าท่อนเนี่ยยาว ท่อนละห้าสิบเซนพอดีก็ยี่สิบห้าคูณห้าสิบความยาวก็เท่ากับ หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เซนติเมตร เอาหาเป็นชิ้นเป็นเป็นตอนๆไป อันที่สอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ของเหล็กที่ตัดได้ สั้นไปสี่ ศูนย์จุดห้า เซนติเมตร ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็คือยี่สิบ ส่วนร้อยคูณ จำนวนเหล็กก็ห้าสิบท่อนใช่ไหมก็ ออกมาก็ได้เท่ากับสิบท่อนห้าสิบนี่สอง สอง ยี่สิบ ยี่สิบ สิบท่อนเนี่ยยาว ยาวเอ่อสั้นไปท่อนละ ศูนย์จุดห้า เซนติเมตรก็แสดงว่าความยาวแค่ สี่สิบเก้าจุดห้า เซน เนก็เอาสิบท่อนคูณกับ สี่สิบเก้าจุดห้า ซม ออกมาได้ สี่ร้อยเก้าสิบห้า เซนติเมตรเก็บไว้ก่อน ต่อไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ของเหล็กที่ตัดได้ยาว ยาวไปยาวเกินไป เกินจากห้าสิบเซนไป ศูนย์จุดห้า เซนติเมตรก็แสดงว่า สามสิบส่วนร้อยเนี่ย ของห้าสิบท่อน ก็คืออันนี้ตัดทอนได้สอง สอง สามสิบสองก็สิบห้าท่อน สิบห้าท่อนเนี่ยยาวเกินไป ศูนย์จุดห้า เซนก็คือยาว ห้าสิบจุดห้า เซนใช่ไหม คูณด้วยสิบห้าท่อนออกมาได้ เจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ เซนติเมตร ก็ทำไปเป็นทีละตอนทีนี้นักเรียนก็รวมทั้งสามตอนรวม ห้าสิบท่อน ผลรวมของความยาวเอา หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ เซนติเมตรบวก สี่ ร้อยเก้าสิบห้า เซนติเมตรบวก เจ็ดร้อยห้าสิบเจ็ดจุดห้าศูนย์ เซนติเมตร บวกกันมาปั๊บจะได้ สองพันห้าร้อยสองจุดห้าศูนย์ เซนติเมตร ซม นี่ผลรวมเนาะ เขาโจทย์ถามหาค่าเฉลี่ยใช่ไหมค่าเฉลี่ยเลขคณิตเนี่ย โจทย์ถามตรงนี้ ค่าเฉลี่ยเลขคณิต นะ โจทย์ถามหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตเท่าไหร่ ก็ ผลรวมนี่ก็ สองพันห้าร้อยสอง ซิกมา x ส่วน n หารได้ห้าสิบ ออกมาจะได้คำตอบเป็น ห้าสิบจุดห้าศูนย์ เซนติเมตรพอดี แค่นี้เอง สองข้อแล้ว เนาะ อืม อ่ะต่อไป ข้อที่สิบแปด ข้อที่สิบแปด มันมีเงาดำนิดหน่อยเนาะ ก็พยายามไฟส่องให้มีเงาน้อยที่สุดแล้ว มีเงาตรงนี้นิดหน่อย ข้อมูลแสดงราคาของขวัญ นักเรียนหกคนซื้อจากร้านแห่งหนึ่งเป็นดังนี้ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ แปดร้อยเก้าสิบ โอแสดงว่าราคาคนนี้แพงกับเพื่อน เพราะฉะนั้นค่ากลางที่เหมาะสมเป็นตัวแทนของขวัญหกคน ที่เหมาะสมค่าเฉลี่ยคณิตไม่เหมาะสมแน่ๆเพราะว่ามันสูงคะแนนสูงต่าง ราคาสูงต่างกว่ากันมาก ค่ากลางเหมาะสมก็คือมัธยฐานคำตอบ หกสิบห้าบาท ค่ามัธยฐาน นี่ก็วงไว้ได้เลย มัธยฐานใช่ไหมเรามาเรียง เรียงสี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เจ็ดสิบ เก้าสิบ แปดร้อยเก้าสิบ enter หกมัธยฐานคะแนนระหว่างตรงกลางก็หกสิบ บวกเจ็ดสิบหารสองตำแหน่งที่ สามจุดห้า ก็มัธยฐานหก หกสิบห้า เหมาะสมที่สุดก็ตอบแค่นี้เอง นักเรียนก็แสดงทำตรงนี้นะ ทำไปตรงนี้แบบนี้ จะใช้ค่าเฉลี่ยมันก็ไม่เหมาะเพราะว่ามันมีค่าที่แตะสูง สูงกันมากค่าเฉลี่ยนี่ไม่เหมาะ ฐานนิยมหกสิบห้ามันก็ไม่ใช่เนาะ ค่าเฉลี่ยก็ไม่ควรใช้ มัธยฐานสองร้อยก็ไม่ใช่ เพราะฉะนั้นข้อที่ถูกต้องคือข้อที่ห้า แสดงทำแสดงทำให้ดูหน่อยก็แค่นี้ นี่คือข้อที่สิบแปดผ่านไปเนาะ ต่อไปข้อที่สิบเก้า ข้อที่สิบเก้า อืม ข้อที่สิบเก้า ตารางแสดงสอบคะแนนสอบของค่าเฉลี่ยคณิต และค่าเฉลี่ยคณิตมีคะแนนสอบกับค่าเฉลี่ยคณิตสองอัน เขาคะแนนสอบนักเรียนสี่คนในการสอบห้าครั้งแต่ละครั้งมีคะแนนเต็มเท่ากัน เงินสี่คนคนหนึ่งสองสามสี่แล้วก็ห้าครั้งครั้งหนึ่งสองสามสี่ห้า คะแนนตามตารางดังนี้เนาะ อันนี้ค่าเฉลี่ย ค่าค่าเฉลี่ยของของคะแนนสอบแต่ละครั้งครั้งแรกค่าเฉลี่ย ก็คือ x bar นะ x bar เท่ากับสิบเอ็ดครั้งที่สอง x bar สิบเอ็ดครั้งที่สาม x bar สิบสองครั้งที่สี่ x bar เท่ากับสิบสองค่าเฉลี่ย ครั้งที่ห้า x bar เท่ากับสิบสามแต่ละครั้งไม่เท่ากันมั่งไม่เท่ากันมั่ง ว่าผลการสอบครั้งใดมีส่วนเบนมาตรฐาน มีส่วนเบนมาตรฐานมากที่สุด นะ มากที่สุด คือคะแนนเบี่ยงเบน กันมาก นะ ถ้าเราสังเกตดู คะแนนเบี่ยงเบนก็คือคะแนนมันจะไม่ค่อยเกาะกลุ่มกัน ไม่ค่อยเกาะกลุ่มกัน คะแนนจะไม่ค่อยเกาะกลุ่มเกาะกลุ่ม สังเกตดูคะแนนที่มันเกาะกลุ่มกันก็มีสิบเอ็ด สิบสอง สิบสามในเกาะกลุ่มเนาะ เพราะสามไม่น่าใช่ คะแนนที่เกาะกลุ่มกันชัดๆเนี่ยสิบสาม สิบสาม สาม สาม สามคะแนนเกาะกลุ่มกันมากเลย ข้อสามข้อห้านี่เห็นชัดๆว่าไม่ใช่แน่ ส่วนเบี่ยงเบนน่ะน้อยเนาะ ก็ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานมากที่สุดเท่าไหร่ ตัวเฉลยนี่คือข้อที่สองครั้งที่สองนะ อ้าวทีนี้เพื่อให้ชัดเจนเราก็ใช้สูตร ส่วนเบี่ยงเบน คงจำสูตรได้เนาะ S เท่ากับ square root sigma x ลบ x bar กำลังสองส่วน n บางทีก็ตัวนี้ใช้เป็นมิวก็ได้เนาะ S เท่ากับ square root sigma ผลรวมคะแนนแต่ละตัว x ลบ x bar กำลังสองส่วนด้วยตัว n ทีนี้ถ้าเราไปถอดรากถอดอะไรมันจะยุ่งยาก เราก็เอาแค่ ตัวเนี้ย ตัวข้างบนเนี่ยเท่านี้มาคิดก็พอแล้ว เพราะถ้ามันค่ามากถอดรากก็ได้ค่ามาก เอาคิดจะแค่ซิกมา x ลบ x bar กำลังสองมามาเปรียบเทียบกันเลย นี่ก็ต้องหาผลรวมของ x ลบ x bar กำลังสองของแต่ละครั้งแล้วมาเปรียบเทียบกัน ถ้าพูดงี้นี่อาจจะยังไม่เข้าใจก็ลองดู เฉลยไปแล้วนี่ นะเราคิดเฉพาะตรงนี้แล้วมาเปรียบเทียบกัน ครั้งที่หนึ่ง เนี่ยดูต้องดูตารางประกอบด้วยครั้งหนึ่งคะแนนมีสิบ สิบเอ็ด สิบเอ็ด สิบสองใช่ไหม เราก็เอา สิบลบค่าเฉลี่ยมันสิบเอ็ดในแต่ละช่องของมันนะ สิบลบสิบเอ็ดกำลังสองบวกสิบเอ็ดลบสิบเอ็ดกำลังสองบวกสิบเอ็ดลบสิบเอ็ดกำลังสองบวกสิบสอง ลบสิบเอ็ดกำลังสองก็ได้เท่าไหร่หนึ่ง บวกศูนย์บวกศูนย์บวกหนึ่งเพราะนั้นตรงนี้ได้เป็นสอง ตัวเศษข้างบนอ่าครั้งที่สอง ดูคะแนนครั้งที่สองคะแนนเป็น สิบสาม สิบสามแล้วก็เก้า เก้าค่าเฉลี่ยคือสิบเอ็ด แล้วก็สิบสามลบสิบเอ็ดกำลังสองทำไปตาม อันแรก คะแนนแต่ละตัว x ลบ x bar ค่าเฉลี่ยยกกำลังสอง สิบสามลบสิบเอ็ดกำลังสองบวกสิบสามลบสิบเอ็ดกำลังสองบวก เก้าลบสิบเอ็ดกำลังสองบวกเก้าสิบเอ็ดกำลังสองก็ได้เป็นเท่าไหร่นี่ได้เป็นสี่ อ่านี่สอง สองกำลังสองเป็นสี่ สี่ สี่ก็เป็นสิบหกนี่ เยอะนะค่อนข้างมาก อืมครั้งที่สองเก็บไว้ก่อน ครั้งที่สามมันก็ทำแบบเดียวกัน ทำแบบเดียวกันเลยคะแนนมันสิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสอง ค่าเฉลี่ยคือสิบสองแล้วก็เอามาคิด ตามสูตรนี้ครั้งที่สาม สิบเอ็ดลบสิบสองกำลังสองสิบสองลบสิบสองกำลังสองสิบสามลบสิบสองกำลังสองบวกสิบสองสองกำลังสอง ตัวหลังตัวหลังตัวหลังนี้ก็คือ x x bar ใช่ไหม ได้เป็นเท่าไหร่หนึ่งบวกศูนย์บวกหนึ่งบวกศูนย์ เนี่ย ศูนย์สิบสองสองได้ศูนย์ศูนย์กำลังสองได้ศูนย์ตัวนี้ก็ค่าได้สองเก็บไว้ ครั้งที่สี่ก็ทำแบบเดียวกัน ครั้งที่สี่สิบเอ็ดลบสองกำลังสองสิบสองลบสองกำลังสองเนี่ยทำตามแบบเดียวกันแล้วคะแนนมา ครั้งที่สี่เนาะอย่างเงี้ย ได้แปด ทำได้แปดครั้งที่ห้าก็ทำแบบเดียวกัน คะแนนลบค่าเฉลี่ยกำลังสองโอ้เนื่องจากค่าเฉลี่ยสิบสาม สิบสาม สาม สามค่าเฉลี่ยกับ ค่าเฉลี่ย x bar ได้สิบสามเนื่องจากคะแนนค่าเฉลี่ยเท่ากันเป๊ะ เพราะฉะนั้นส่วนเบี่ยงเบนก็คือไม่เบี่ยงเบนเลยได้ศูนย์ คะแนนเกาะกลุ่มกันมากได้ศูนย์ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเป็นศูนย์ นั้น ครั้งที่สองนั้น ได้ได้ตัวเศษ ตัวเศษตรงนี้ซิกมา x x y กำลังสองมากสุดพอเราถอดรากที่สองก็ส่วนเองก็จะค่ามากสุดเพราะฉะนั้นจึงตอบได้ว่าครั้งที่สองมีส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานเนี่ย สูงที่สุดดังนั้นส่วนเบนมาตรฐานมากสุดก็คือครั้งที่ สองนั่นเอง อ่านี่ก็ทำแบบนี้เนาะ ไม่ยาก เพราะนั้น ก็ทางการบ้านโอเน็ตไป คลิปชุดนี้ก็แค่นี้เนาะ เนี่ยการบ้านโอเน็ตสี่ข้อไปทำเป็นการทบทวน